ยินดีต้อนรับแฟนๆทุกท่านเข้าสู่ช่องพรชนกเล่าให้ฟังค่ะ สวัสดีค่ะแฟนๆที่รักคะกลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ หลังจากที่หายไปหลายวันนะคะ ไม่ได้ไปไหนค่ะ เนื่องจากว่าแอดมินเขียนไม่ทันนั่นเองนะคะ ก็เลยไม่ได้มาส่งนิยายให้ได้ฟังกันนะคะ มาวันนี้มาพบกับนิยายเสียงเรื่อง เมียแต่งตั้งใจรัก กับเมียลับตั้งใจเลี้ยง ซึ่งเรื่องนี้ก็เป็นนิยายของ yenchaboy นะคะ เรื่องราวจะเป็นยังไงนั้น เรามาติดตามรับฟังกันได้เลยค่ะ เมียแต่งตั้งใจรัก กับเมียลับตั้งใจเลี้ยง เรื่องโดย yenchaboy ณ โรงพยาบาลเอกชน ภายในห้องกว้างสีขาว มีเตียงผู้ป่วยสี่เตียง เรียงกันอย่างเป็นระเบียบ ร่างบางในชุดเดรสสั้นเพียงเข่า สวมทับด้วยกาวสีขาว กำลังยืนพูดคุยอยู่กับคนไข้ ด้วยใบหน้ายิ้มแย้มใจดี โดยมีพยาบาลยืนยิ้มอยู่ด้านหลัง พรุ่งนี้ก็กลับบ้านได้แล้วนะคะคุณยาย ขอบคุณมากนะคะคุณหมอ ขอบคุณมากนะคะ ลูกสาวที่ยืนอยู่ข้างเตียง พูดด้วยสีหน้ายิ้มแย้มเช่นกัน ก่อนที่เธอจะเดินออกจากห้องไปยังห้องทำงานของตนเองต่อ เพื่อเตรียมตัวกลับบ้าน เพราะใกล้จะถึงเวลาเลิกงานของเธอแล้ว ศศิการ คุณหมอสาวที่ทั้งสวยและใจดี ทั้งเพื่อนร่วมอาชีพ หรือผู้ป่วยเอง ต่างก็ชื่นชมเธอเป็นพิเศษ หลังจากเรียนจบ หญิงสาวก็เข้าทำงานที่นี่ทันที จนตอนนี้อายุเข้าเลขสามเต็มตัวแล้ว แต่ก็ยังไม่มีทีท่าว่าจะเปิดตัวหนุ่มรู้ใจสักที เพราะเธอยังคงรักอิสระ และชอบการอยู่คนเดียวอยู่ เธอยังคงชอบท่องเที่ยวตามประสาวัยรุ่นเช่นเดิม ไม่ว่าจะออกเที่ยวต่างจังหวัด เที่ยวต่างประเทศ หรือแม้กระทั่งการเที่ยวกลางคืน แต่หญิงสาวก็ยังคงกลับมาทำหน้าที่ของตนได้ตามปกติ ไม่เคยปล่อยให้การเที่ยวของเธอกระทบกับงานเลยสักครั้ง ซึ่งครอบครัวก็ต่างเข้าใจเธอเป็นอย่างดี ก๊อกก๊อกก๊อก เชิญค่ะ การ คืนนี้ว่าไง ไปไหม ลาวดี คุณหมอสาวที่ควบตำแหน่งเพื่อนสนิท เอ่ยถามถึงนัดหมายที่ได้พูดคุยกับเพื่อนอีกหลายคนเอาไว้ อืม ไปสิ งั้นสองทุ่มเจอกันที่ร้านนะ เธอพยักหน้ารับยิ้มยิ้ม ก่อนที่เพื่อนสาวจะเดินออกไป ผ่านไปสักพักก็ถึงเวลาเลิกงานของเธอ หญิงสาวขับรถยนต์คันหรูมายังบ้านของตัวเองทันที บ้านหลังใหญ่ที่มีเนื้อที่กว้างขวาง สมฐานะเจ้าของธุรกิจอสังหาริมทรัพย์ชื่อดัง ที่มีพ่อแม่ของเธออย่างปองกูลและปัทมา บริหารงานอยู่ภายใต้การดูแลสูงสุดของคุณหญิงพกามาศ ที่มีศักดิ์เป็นยายของเธอ กลับมาแล้วค่ะ ศศิการเดินถือกระเป๋าเข้าไปในบ้าน พร้อมส่งเสียงทักทายเช่นนี้เป็นประจำ ก่อนที่จะมีแม่บ้านเดินมารับกระเป๋าจากเธอไปเก็บ คุณยายอยู่ไหนคะ อยู่สวนหลังบ้านค่ะคุณการ กำลังตัดแต่งกิ่งกุหลาบอยู่ค่ะ เธอพยักหน้ารับ แล้วเดินไปสวนหลังบ้านทันที พบว่าหญิงชราที่เริ่มผมมีสีขาวมากกว่าสีดำ กำลังตัดแต่งกิ่งกุหลาบอย่างสบายใจอยู่ ศศิการเดินเข้าไปช้าๆ ก่อนจะโน้มเข้าไปกอดผู้เป็นย่าจากทางด้านหลัง ว้าย ผกามาร้องด้วยความตกใจ เมื่อหันไปก็พบว่าเป็นหลานสาวตัวแสบของเธอ ไอ้หลานคนนี้นี่ ยายเกือบจะหัวใจวายแต่แล้วรู้ไหม <laughs> คุณยายยังไม่ตายง่ายๆหรอกค่ะ วันนี้เป็นยังไงบ้างคะ เหนื่อยไหม ผกามาศยิ้มรับ แล้วส่ายหน้าไปมา วันนี้ไม่เหนื่อยเลยลูก ดีมากค่ะ การเพิ่งจะกลับมาถึงก็ไปอาบน้ำเปลี่ยนเสื้อผ้าไปลูกไป เมื่อเห็นแม่บ้านเดินมานั่งข้างรถเข็นผู้เป็นยายแล้ว เธอก็ขอตัวขึ้นห้องตัวเองไป ผกามาศไม่ค่อยสบายเท่าไหร่นัก หลายโรครุมเร้า แต่ก็ยังอดทนเข้ารับการรักษา เพื่อให้มีชีวิตอยู่กับหลานสาวให้ได้นานที่สุด เพื่อรอดูวันที่ศศิการเติบโต มีครอบครัวที่อบอุ่น แล้วเธอจะได้จากไปอย่างหมดห่วงสักที และแล้ว มื้อเย็นของบ้านหลังใหญ่ก็มาถึง ทุกคนมานั่งทานข้าวร่วมกันเฉกเช่นทุกวัน จะได้ทานข้าวพร้อมหน้าพร้อมตากันก็ต่อเมื่อศศิการไม่ได้ขึ้นเวรเท่านั้น แต่ยังดีที่หญิงสาวมักหาโอกาสกลับบ้านบ่อยๆจนได้ พรุ่งนี้วันหยุดเหรอลูก ผู้เป็นแม่ถามขึ้น ขณะที่เธอกำลังตักแกงที่ยายชอบ ใส่ลงไปในจานให้ ค่ะแม่ คืนนี้เพื่อนๆก็เลยนัดสังสรรค์กันนะคะ อย่ากลับดึกนักนะลูก ปองกูลว่าขึ้นอย่างใจดี ค่ะพ่อ คุณยายรับข้าวเพิ่มอีกไหมคะ ตอบรับผู้เป็นพ่อเสร็จก็หันไปสนใจยายต่อ พอแล้วลูก วันนี้ยายทานข้าวเยอะกว่าทุกวันเลยนะ ก็ต้องเป็นแบบนั้นสิคะคุณยาย มีหลานสาวมาเอาใจทั้งทีนี่เนอะ เธอเอ่ยแซวอย่างขำขัน ก่อนจะกลับไปสนใจอาหารบนจานต่อ สถานบันเทิงชื่อดัง เสียงดนตรีจังหวะเร้าใจดังกระหึ่มไปทั่วบริเวณ นักท่องราตรีทั้งหลายต่างโยกย้ายขยับร่างกายตามจังหวะอย่างเมามัน ศศิการคือหนึ่งในนั้นที่กำลังนั่งถือแก้วแอลกอฮอล์โยกศีรษะไปตามจังหวะเพลง โดยที่เพื่อนๆออกไปหน้าเวทีแล้ว สวัสดีครับ ไม่ทราบว่าเราเคยเจอกันมาก่อนหรือเปล่าครับ ชายหนุ่มเจ้าของใบหน้าจิ้มลิ้มเอ่ยทักเธอขึ้นมา พร้อมนั่งลงยังเก้าอี้ตรงข้ามเธอ ฮึ มุกเก่าไปไหมพ่อหนุ่ม เธอว่าออกไปยิ้มยิ้ม ทำเอาหนุ่มที่คาดว่าน่าจะเป็นรุ่นน้องของเธอ หลุดยิ้มออกมาอย่างเขินอาย ผมชานนท์ครับ การค่ะ คุณเรียนอยู่ที่นี่เหรอครับ ผมก็เรียนอยู่ที่นี่เหมือนกัน เขาหมายถึงมหาวิทยาลัยที่อยู่ใกล้ๆกับสถานบันเทิงแห่งนี้ ฉันดูเด็กขนาดนั้นเลยเหรอคะ ที่จริงอ่ะ ฉันแก่กว่าที่นายคิดอีกนะ ชายหนุ่มตาโตตกใจกับคำพูดของเธอ ไปได้ละ เพื่อนฉันมาแล้ว ศศิการไล่เขาอย่างไม่จริงจังนัก เมื่อเห็นว่าเพื่อนๆกำลังเดินกลับโต๊ะ ก็ได้ครับ แล้วผมจะได้เจอพี่อีกไหม หนุ่มรุ่นน้องถามด้วยสีหน้ามีความหวัง เธอก็เผลอยิ้มบางออกมาอย่างเอ็นดู ไม่รู้สิ ถ้าอยากเจอก็ภาวนาเอานะ เผื่อจะได้เจอกันอีก เธอตอบออกไปด้วยรอยยิ้มกว้าง ก่อนที่ชายหนุ่มจะเดินกลับโต๊ะไปด้วยสีหน้าเสียดาย แหม ปล่อยไว้ที่โต๊ะคนเดียวไม่ได้เลยจริงๆ หนุ่มน้อยหนุ่มใหญ่เข้าหาตลอด ลาวดีแซวเธออย่างทุกครั้ง เพราะนี่ไม่ใช่ครั้งแรกที่มีหนุ่มๆเข้ามาทักทายเธอ ก็สวยอ่ะ ช่วยไม่ได้ หญิงสาวตอบกลับไปด้วยท่าทีมั่นใจ ทำเอาลาวดีและเพื่อนอีกสองคนต่างมองเธอด้วยสีหน้าหมั่นไส้ จะกลับกันแล้วใช่ไหมอ่ะ ทุกคนพยักหน้ารับ งั้นฉันขอไปเข้าห้องน้ำก่อนแล้วค่อยกลับ ว่าแล้วเธอก็เดินมาเข้าห้องน้ำเพียงคนเดียว ห้องน้ำถูกแบ่งชายหญิงชัดเจน แต่ประตูห้องน้ำก็อยู่ติดกัน ทำให้บริเวณหน้าห้องน้ำมีทั้งชายหญิงยืนออกันอยู่มากมาย ศศิการเดินเข้าห้องน้ำไปด้วยความรวดเร็ว เพราะรู้สึกทนไม่ไหวแล้ว ไม่นานเธอก็เดินออกมาล้างมือ และในจังหวะที่เธอกำลังเดินออกจากห้องน้ำไปนั้น ก็พบว่ามีชายหญิงคู่หนึ่งกำลังทะเลาะกันอยู่ แล้วเธอดันไปสบตากับชายหนุ่มรูปหล่อเข้าพอดี และเหตุการณ์ไม่คาดฝันก็เกิดขึ้น เมื่อเขาเดินขยิบตาเข้ามาหาเธอ อ้าว เสร็จแล้วเหรอ งั้นเรากลับกันเถอะ ชายหนุ่มพูดออกมาด้วยท่าทีสนิทสนมอยู่ตรงหน้าเธอ ช่วยหน่อยนะครับ น้ำเสียงเบาราวเสียงกระซิบดังขึ้น พร้อมสีหน้าอ้อนวอน เธอจึงเหลือบไปมองหญิงสาวด้านหลัง ที่ยืนจ้องเธอราวกับจะกินเลือดกินเนื้อเธอให้ได้ อืม ไปกันเถอะ ว่าแล้วศศิการก็เดินควงแขนชายหนุ่มผ่านหน้าหญิงสาวไป จนมาหยุดอยู่ที่โต๊ะของเธอ ที่เพื่อนๆต่างมองเขาด้วยสีหน้าตกตะลึง เธอจึงดึงแขนของตัวเองออก ขอบคุณครับที่ช่วย เธอพยักหน้ารับ ก่อนที่จะหันไปหาเพื่อนของตน ไปกันเถอะ ว่าจบ ทุกคนก็เดินตามหลังเธอออกไป โดยมีชายหนุ่มคนนั้นมองตามหลังไปไม่วางตา ก่อนจะเดินออกจากร้านไปเช่นกัน เมธาวิน หนุ่มหล่อเจ้าของสนามแข่งรถที่ใหญ่ที่สุดในประเทศ และยังมีธุรกิจสถานบันเทิงอีกหลายแห่ง ที่กระจายกันอยู่ตามเมืองท่องเที่ยวต่างๆ ด้วยอายุเพียง สามสิบ ปี โดยที่ครอบครัวประกอบธุรกิจด้านการนำเข้าและส่งออกสินค้า ซึ่งบริหารงานโดยพ่อแม่ของเขา อย่างปุริมและจิตดี ชื่อเสียงของชายหนุ่มทุกคนในแวดวงธุรกิจ และสนามแข่งต่างรู้จักเป็นอย่างดี เรื่องความเจ้าชู้ของเขาโด่งดังยิ่งกว่าชื่อเสียงด้านการทำงานเสียอีก แต่ถึงแม้ทุกคนจะให้ฉายาว่าคาสโนวาตัวพ่อก็ตาม แต่สาวน้อยสาวใหญ่ก็ยังคงเข้าหาไม่ขาดสาย แต่จะมีเพียงหนึ่งคน ที่เขาจะเอ็นดูเป็นพิเศษ นั่นก็คือดาริน เพื่อนสนิทตั้งแต่สมัยเรียนมหาวิทยาลัยด้วยกัน บานประตูห้องเปิดออก ร่างสูงเดินเข้าไปก็พบกับความเย็นจากเครื่องปรับอากาศเป็นอย่างแรก ก่อนที่เจ้าของร่างเล็กในชุดนอนสีขาวเรียบร้อย จะเดินเข้ามาหาเขา กลับมาแล้วเหรอ มีผู้หญิงมายุ่งหรือเปล่า ดารินถามขึ้นแบบไม่จริงจังนัก พลางช่วยชายหนุ่มปลดกระดุมเสื้อไปด้วย อย่าถามเหมือนเธอเป็นเจ้าของฉัน ฉันเคยบอกเธอไปแล้วนี่ แหม รินก็แค่ล้อเล่นเอง วินก็อย่าจริงจังนักสิ สิ่งไหนที่ฉันไม่ชอบ เธอก็รู้ดี ฉันไม่ได้ขอร้องให้เธออยู่ หรืออดทนกับฉัน เมธาวินว่าออกไปด้วยสีหน้าจริงจัง ทำเอาหญิงสาวหน้าเสียไปทันที ก่อนที่ชายหนุ่มจะผละตัวออก แล้วเดินไปยังประตูอีกครั้ง วินจะไปไหนคะ ไม่ค้างหรอคะ รินขอโทษค่ะที่พูดแบบนั้น หญิงสาวว่าด้วยท่าทีร้อนรน เพราะรู้ตัวแล้วว่าทำให้ชายหนุ่มโกรธ ฉันหมดอารมณ์ ว่าจบเขาก็เดินออกจากห้องไปทันที โดยไม่สนใจเธออีก หลายวันผ่านไป แก้วกาแฟวางอยู่บนโต๊ะทำงาน เพราะคืนนี้ศศิการต้องอยู่เวร ทำให้กาแฟคือตัวช่วยที่ดีที่สุดของเธอ หญิงสาวเหลือบมองนาฬิกา พบว่าเป็นเวลาเกือบสี่ทุ่มแล้ว และดูเหมือนว่ากาแฟจะไม่ช่วยอะไรสักนิด เธอจึงตัดสินใจเดินไปยังเตียงประจำตำแหน่งทันที แต่ยังไม่ทันที่ตาจะได้ปิดสนิท เสียงโทรศัพท์ก็ดังขึ้นซะก่อน เฮ้ย หญิงสาวถอนหายใจออกมาเฮือกใหญ่ก่อนจะกดรับสาย และพบว่ามีเคสผ่าตัดไส้ติ่ง เธอจึงพาตัวเองไปเตรียมตัวทำหน้าที่ทันที ใช้เวลาสักพัก เธอก็เดินออกมาจากห้องผ่าตัด และก็พบว่ามีญาติมารออยู่หน้าห้อง แต่เธอกลับรู้สึกคุ้นตาแปลกๆ จนชายหนุ่มที่นั่งก้มหน้าหลับอยู่นั้น จะเงยหน้าขึ้นมา คนทั้งสองสบตากัน ต่างคนต่างมองกันและกันด้วยความแปลกใจ คุณ เอ่อ ผู้หญิงในห้องเป็นยังไงบ้างครับ เสียงทุ้มถามขึ้น ปลอดภัยดีค่ะ เดี๋ยวอีกสักพัก พยาบาลก็จะพาไปยังห้องพักฟื้นนะคะ เธอตอบไปด้วยใบหน้าเปื้อนยิ้มเช่นเคย ขอบคุณครับ เธอพยักหน้ารับแล้วก็เดินออกไป หลังจากผ่าตัดเสร็จ ศศิการก็ออกมาซื้อขนมขบเคี้ยวที่ร้านสะดวกซื้อ ในตึกของโรงพยาบาล ในจังหวะที่เธอเดินออกจากร้าน กำลังมุ่งหน้าไปยังห้องทำงานนั้น ก็มีเสียงเรียกจากทางห้องฉุกเฉิน ที่เธอเพิ่งเดินผ่านมา พี่ พี่การครับ ศศิการหันกลับไปมอง ก็พบว่าเจ้าของเสียงนั้นคือชานนท์ อ้าว เป็นอะไรถึงได้มาหาหมอ พอดีเพื่อนผมโดนรถเฉี่ยวนะครับ เป็นพี่จริงๆด้วย ตอนแรกอะ ผมนึกว่าตัวเองตาฝาดไปแล้ว อืม ไปเที่ยวมาอีกแล้วละสิ หญิงสาวมองการแต่งตัวของหนุ่มรุ่นน้องก็ดูออก ชานนท์ก็ได้แต่ยกมือลูบท้ายทอยแก้เขิน งั้นพี่ขอตัวก่อน ชานนท์พยักหน้ารับ แล้วเธอก็เดินจากไป ก่อนจะบังเอิญเดินสวนทางกับชายหนุ่มคนนั้นอีกครั้ง ทั้งสองทำเพียงโค้งศีรษะทักทายกันเล็กน้อยเท่านั้น แล้วก็เดินจากกันไป หนึ่งสัปดาห์ผ่านไป ห้องพักผู้ป่วย วี วี ไอ พี ของโรงพยาบาลเอกชนชื่อดัง เต็มไปด้วยความตึงเครียด เมื่อหัวใจสำคัญของครอบครัวอย่างคุณหญิงผกามาศล้มป่วยกระทันหัน และครั้งนี้ก็ดูจะหนักหนากว่าทุกครั้งที่ผ่านมา เพราะดูจากสายระยงระยางและสีหน้าของคนในครอบครัวแล้วนั้น น่าเป็นห่วงไม่น้อย เหนื่อยไหมคะ คุณยายรู้สึกยังไงบ้างคะ ไหนบอกการสิคะ ศศิการว่าด้วยใบหน้าที่เต็มไปด้วยความกังวล มือเล็กก็คอยลูบมือผู้เป็นยายไม่วาง เหนื่อยนิดหน่อยนะลูก น้ำเสียงและรอยยิ้มแห้งของพกามาศทำเธอแทบกลั้นน้ำตาไว้ไม่ไหว เป็นอะไร รู้สึกยังไง อยากได้อะไร คุณยายบอกการนะคะ อย่าเก็บไว้คนเดียว การอยากฟังคุณยายเล่าทุกอย่างให้ฟังเหมือนตอนเด็กๆนะคะ ศศิการพยายามควบคุมเสียงไม่ให้สั่น แต่พอเห็นหน้าผู้เป็นยายฉีกยิ้มให้ ก็ทำเอาเธอกลั้นน้ำตาไม่อยู่อีกต่อไป ยายอยากอยู่ดูวันที่การแต่งงาน มีครอบครัว ยายอยากอยู่ถึงวันสำคัญของการ แค่นี้ยายก็ตายตาหลับแล้ว หญิงสาวหันไปสบตากับผู้เป็นพ่อแม่ทันที เพราะเธอเข้าใจในสิ่งที่พกามาศจะสื่อเป็นอย่างดี งั้นคุณยายก็รีบแข็งแรงเร็วๆนะคะ เธอว่ายิ้มยิ้ม ก่อนที่เธอและพ่อแม่จะขอตัวไปทำงาน และให้แม่บ้านอยู่ดูแลยายต่อ สามคนพ่อแม่ลูกเดินออกจากห้องมา ก็มองหน้ากันด้วยสีหน้ากังวล ซึ่งไม่ได้กังวลแค่เรื่องอาการป่วยของพกามาศ เพราะเรื่องการมีครอบครัวของศศิการก็สร้างความกังวลและลำบากใจให้ทุกคนไม่น้อย การจะทำยังไงต่อละลูก เรื่องที่คุยกับคุณยายน่ะ ปัทมาพูดขึ้น พลางมองหน้าลูกสาวไปด้วย การอยากแต่งงาน การอยากให้คุณยายมีความสุขค่ะ แล้วการจะแต่งกับใคร การมีแฟนอยู่แล้วใช่ไหมลูก ศศิการมองหน้าผู้เป็นพ่อแม่นิ่งๆ ก่อนจะเม้มปากส่ายหน้าไปมา พลันนั้นก็มีใบหน้าของใครอีกคนแทรกเข้ามาในหัว นั่นก็คือชานนท์ แต่เมื่อนึกดูดีๆ ก็ดูเหมือนว่าเขาจะยังคงเรียนอยู่ ทำให้เธอตัดชื่อนี้ออกไปทันที พ่อกับแม่ไม่มีเพื่อนที่มีลูกชายที่ยังโสดบ้างหรอคะ นัดให้การหน่อยสิ พ่อกับแม่เลือกมาเลยค่ะ เอางั้นเหรอลูก เธอพยักหน้าด้วยความมั่นใจ พ่อกับแม่ก็ไม่มีท่าทีขัดใจเช่นกัน บ้านปุริม ภายในห้องนั่งเล่นของบ้านหลังใหญ่ เต็มไปด้วยความตึงเครียดและน่าอึดอัด เจ้าของบ้านอย่างปุริมกำลังนั่งหน้าตึงอยู่บนโซฟาตัวใหญ่ ด้วยท่ามือกอดอก ราวกับกำลังรออะไรสักอย่างอยู่ โดยมีภรรยานั่งอยู่ข้างกาย ซึ่งมีท่าทีไม่ต่างกันสักนิด และไม่นาน เสียงรถยนต์ก็ดังมาจากทางหน้าบ้าน พี่แวว พี่แวว หนุ่มหล่อเดินเข้ามาในบ้านด้วยสีหน้าอิดโรย จากการไม่ได้นอนมาตลอดทั้งคืน วันนี้ทั้งวันก็วุ่นกับการเตรียมสนามเพื่อใช้ในการแข่งขันอีก ค่ะ คุณหนู แม่บ้านรีบวิ่งออกมาจากในห้องครัว เอาของขึ้นไปเก็บให้ทีครับ แล้วก็ขอไวน์สักขวด เอาไปที่สระว่ายน้ำนะครับ ได้ค่ะ แต่คุณหนูคะ พี่แววว่าคุณท่านกับคุณหญิงกำลังรอคุณหนูอยู่นะคะ หืม รอทำไมครับ พี่ก็ไม่ทราบค่ะ ท่านทั้งสองรอที่ห้องนั่งเล่นอยู่นานแล้วค่ะ ชายหนุ่มมองไปทางห้องนั่งเล่น ก่อนจะหันกลับมาพยักหน้าให้แม่บ้าน แล้วเดินไปทางที่พ่อกับแม่นั่งอยู่ทันที ทำไมดูหน้าตาเครียดๆทั้งสองคนเลยล่ะครับ มีเรื่องอะไรกันหรือเปล่า เมธาวินเดินเข้าไปนั่งลงบนโซฟาตัวเล็ก ตรงข้ามพ่อกับแม่ บุริมมองไปที่ลูกชายด้วยสายตานิ่งๆ แกไปไหนมา แกทำบ้างไหมงานการน่ะ เสียงทุ้มดุดันของผู้เป็นพ่อดังขึ้น ก็ไปสนามแข่งไงครับ ทุกวันนี้ผมทำงานแทบจะ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงแล้วนะครับพ่อ เหรอ ถ้าแกทำงานแทบไม่มีเวลานอนแบบนั้น แล้วแกเอาเวลาไหนไปซื้อของไปช้อปปิ้ง พ่อพูดอะไรอ่ะ พ่อจะบอกอะไรกับผมก็พูดมาตรงๆเลยดีกว่า เมธาวินก็เริ่มหงุดหงิดขึ้นมาบ้างแล้ว แกรู้ไหมว่าแกใช้เงินไปวันละเท่าไหร่ ต่อให้แกทำงานงกๆติดต่อกันเป็นเดือนเป็นปี แกก็ไม่มีทางรวยขึ้นหรอก ปุริมหลุดมาดทันที นิ้วยาวชี้หน้าด่าลูกชายด้วยความไม่พอใจ แล้วพ่อจะมีปัญหาอะไรกับผมนักหนา คนเรามันก็ต้องกินต้องเที่ยวกันบ้างสิ จะให้ทำแต่งานจนตายเลยหรือไง แล้วผมก็ไม่ได้ใช้เงินพ่อสักบาท เหรอ ไอ้ลูกเวร มึงกล้าพูดออกมาได้นะ ว่าไม่ได้ใช้เงินกูสักบาท คุณ เอาผลงานที่มันทำไว้ให้มันดูสิ จิตดีที่นั่งฟังเงียบๆตั้งแต่ต้น โยนแผ่นกระดาษหลายใบลงตรงหน้าเขา เมธาวินหยิบขึ้นมาอ่าน ดวงตาเฉี่ยวเบิกตากว้างด้วยความตกใจ พลางฝืนกลืนน้ำลายเหนียวๆลงคอ เมื่อเห็นยอดตัวเลขที่ถูกเรียกเก็บบนกระดาษ เออ คือ ที่เขาเรียกเก็บนั่น มันบัตรที่ฉันทำให้แก ถ้าแกไม่ได้ใช้ แล้วแกเอาไปให้ใครใช้ มันเหลือใช้นักใช่ไหมน่ะเงินน่ะฮะ ปุริมตะคอกออกไปจนสุดเสียงด้วยความโมโห โธ่ คุณพ่อ แค่นี้เองผมใช้คืนให้ก็ได้ ประเด็นมันไม่ได้อยู่ตรงนั้น แต่มันอยู่ตรงที่แกเอาเงินมากมายให้คนอื่นใช้ ทั้งๆที่ตัวแกทำงานงกๆไม่ได้หลับไม่ได้นอน สภาพยังกับซอมบี้ แกไม่ห่วงอะไรเลย นอกจากผู้หญิงพวกนั้น ทางที่ดี แกเก็บเงินพวกนี้เอาไว้สร้างครอบครัวให้ลูกเมียตัวเองในอนาคตดีกว่าไหม หรือแกรักชอบพอกับผู้หญิงคนนั้น งั้นให้ฉันไปสู่ขอให้เลยไหม เอาไหมล่ะ อายุก็มากแล้ว ไม่ไม่ไม่ ผมจะจัดการปัญหานี้เอง ผมจะไม่ให้มันกระทบพ่อกับแม่อีก โอเคไหมครับ ชายหนุ่มว่าจบ แต่ก็ไม่มีใครตอบรับ หรือมีท่าทีใดๆ ถ้าไม่มีอะไรแล้ว ผมขอตัวพักผ่อนก่อนนะครับ ว่าแล้วเมธาวินก็ยันตัวลุกขึ้น เตรียมเดินออกจากห้องนั่งเล่นไป แต่ยังไม่ทันจะก้าวพ้นห้อง เสียงผู้เป็นแม่ก็ดังขัดขึ้นซะก่อน แม่จะให้ลูกแต่งงานกับลูกสาวเพื่อนแม่ ฮะ ไม่เอาหรอกครับ ผมไม่แต่ง นี่มันยุคไหนแล้วครับคุณแม่ จะมาจับคู่ให้ลูกอีกหรอครับ ก็เพราะแกเป็นอย่างนี้ไง แม่ถึงได้ทำแบบนี้ แกต้องให้แม่อกแตกตายก่อนหรือไง แกถึงจะพอใจ ถึงจะได้เลิกทำตัวแบบนี้ เที่ยวทุกวันบ้านช่องไม่เคยกลับ ควงผู้หญิงเข้าโรงแรมไม่ซ้ำหน้า ซ้ำซอน เมธาวินชะงักไปเล็กน้อย เมื่อได้เห็นท่าทีไม่พอใจของผู้เป็นแม่ครั้งแรก เออ แม่ใจเย็นๆก่อนครับ เรื่องอื่นผมขอโทษครับ แต่เรื่องแต่งงาน เราคุยกันดีๆเถอะครับแม่ คุยดีแล้ว และได้ข้อสรุปว่าแกต้องแต่งงาน ปุริมพูดแทรกขึ้นมา ไม่ครับ ผมไม่ได้ตกลงสักหน่อย ยังไงผมก็ไม่แต่ง ไม่มีทาง ว่าแล้วชายหนุ่มก็หมุนตัวเตรียมเดินออกไปอีกครั้ง งั้นแกก็ไม่ต้องกลับมาที่บ้านนี้อีก บัตรเครดิตทุกอย่าง ฉันจะยึดคืนให้หมด แกมีเงินมีทอง มีบ้าน มีผู้หญิงที่คอยดูแลอยู่แล้ว คงไม่ต้องมาหวังพึ่งครอบครัวอย่างฉันกับสามีอีก ไปซะ ไปตามทางของแก จิตดีว่าจบก็ยันตัวลุกขึ้นเดินผ่านหน้าลูกชายออกไปทันที โดยไม่แม้แต่จะชายตามอง สร้างความกังวลให้ชายหนุ่มไม่น้อย เพราะปกติแม่จะเป็นคนที่ให้ท้ายเขาตลอด แต่สำหรับเรื่องนี้ เขาก็เข้าใจดีว่ามันมากเกินไป แวว ไปส่งแขก แล้วปิดบ้านให้เรียบร้อยด้วย ปุริมตะโกนขึ้นเสียงดัง แม่บ้านก็รีบวิ่งออกมารับคำสั่ง ก่อนที่จะเดินผ่านหน้าลูกชายขึ้นชั้นสองไป คุณหนูคะ ไว้ให้ท่านทั้งสองใจเย็นกว่านี้สักหน่อย ค่อยกลับมาคุยกันนะคะ ครับ แต่ว่าผมไม่อยากแต่งงานนี่ครับ สีหน้าและน้ำเสียงเหนื่อยใจ ถูกส่งมาให้แววผู้เป็นพี่เลี้ยงมาตั้งแต่เด็กๆจนตอนนี้ พี่แววรู้ค่ะ แต่ลองไปคุยกับเธอ ไปเจอเธอก่อนดีไหมคะ พี่แววว่ามันก็ไม่ได้มีอะไรเสียหายนะคะ ยังไงคุณหนูก็ไม่คิดที่จะเอาผู้หญิงที่อยู่ข้างกายตอนนี้มาเป็นภรรยาอยู่แล้ว งั้นลองเปิดใจคุยกับคนที่คุณหญิงเลือกให้ดูไหมคะ พี่แววว่าคุณหญิงต้องเลือกคนที่ดีและตรงใจคุณหนูแน่นอน เพราะท่านคือแม่ คือคนที่รู้จักคุณหนูดีที่สุด ชายหนุ่มนึกตามในสิ่งที่พี่เลี้ยงพูด ซึ่งมันก็เป็นอย่างที่เธอว่า และมันก็ไม่ได้เสียหายอะไร มันก็คล้ายกับการเข้าหาเพื่อจีบผู้หญิงสักคน แต่อาจจะดูจริงจังกว่าทุกคนก็เท่านั้น ไว้ผมจะคิดดูนะครับ ฝากดูพ่อกับแม่ด้วยนะครับ แววพยักหน้ารับ ก่อนจะเดินไปส่งคุณหนูของนางขึ้นรถ เมื่อเห็นว่ารถขับออกไปจนลับสายตาแล้ว ก็รีบวิ่งเข้ามาในบ้าน มุ่งหน้าขึ้นไปยังชั้นสอง ที่ห้องของผู้เป็นเจ้านายทันที คุณหญิงคะ คุณหญิง แล้วบานประตูของจิตดีก็เปิดออก มีอะไรแวว สีหน้าเหน็ดเหนื่อยของจิตดีทำให้แม่บ้านรู้สึกสงสารไม่น้อย คุณหนูดูท่าจะใจอ่อนแล้วค่ะ อีกไม่กี่วันรับรองว่าต้องกลับบ้านแน่นอนค่ะ ให้มันจริงเถอะ คุณหนูของแกน่ะ ดื้อด้านยิ่งกว่าอะไรดี แววยิ้มรับก่อนจะขอตัวออกไป หนึ่งสัปดาห์ต่อมา ภายในห้องอาหารของบ้านหลังใหญ่ ที่เจ้าของบ้านอย่างภูริมกำลังนั่งทานข้าวเงียบๆอยู่กับภรรยา ตั้งแต่เหตุการณ์ในวันนั้น คนทั้งสองก็ไม่ได้ติดต่อหาลูกชายหัวแก้วหัวแหวนอีกเลย ต่างคนต่างไม่ได้ข่าวกันและกัน ซึ่งการทะเลาะกันในครั้งนี้ ดูจะรุนแรงกว่าทุกครั้งที่ผ่านมา เพราะจิตดีนั้น ใจแข็งไม่ตามลูกกลับเหมือนทุกๆครั้ง คุณท่านคะ คุณหนูมาแล้วค่ะ แววเดินเข้ามาในห้องอาหารด้วยท่าทีเร่งรีบ จิตดีทำเพียงพยักหน้ารับนิ่งๆเท่านั้น ไม่นานใบหน้าหล่อเหลาก็ปรากฏตัวขึ้น เมธาวินเดินอ้อมโต๊ะไปหาผู้เป็นแม่เงียบๆ ก่อนจะสวมกอดรอบคอจิตดีจากทางด้านหลังอย่างออดอ้อน แม่ครับ วินขอโทษ วินยอมแพ้แล้วครับ วินคิดถึงพ่อกับแม่ น้ำเสียงที่ฟังดูสั่นไหวของเขาทำเอาผู้เป็นแม่ใจอ่อนยวบ แต่ก็ยังบังคับตัวเองไม่ให้ยื่นมือไปลูบศีรษะลูกชาย วินอยากรู้จักคนที่แม่อยากได้มาเป็นลูกสะใภ้ครับ จิตดีและสามีต่างหันมามองหน้าลูกชายเป็นตาเดียว แน่ใจแล้วใช่ไหม ครับ แน่ซะยิ่งกว่าแน่อีกครับ ผู้เป็นแม่จ้องไปที่ดวงตาลูกชายนิ่งๆ ก่อนจะละสายตาออก ไปนั่งทานข้าวไป ชายหนุ่มฉีกยิ้มกว้าง ก่อนจะเดินไปนั่งลงที่เก้าอี้ประจำ แววก็รีบมาทำหน้าที่ตักข้าวให้คุณหนูของนางทันที แวว ไปเอาโทรศัพท์มือถือมาให้ฉันสิ แววพยักหน้า เดินออกไป ก่อนจะกลับมาพร้อมกับมือถือของผู้เป็นเจ้านาย สวัสดีจ้ะปัด เมธาวินชะงักไปเล็กน้อย ที่ได้ยินแม่คุยโทรศัพท์ สวัสดีค่ะ คุณพี่จิตดี โทรมาแต่เช้า มีธุระอะไรหรือเปล่าคะ พี่อยากจะนัดทานข้าวกันสักหน่อยนะจ๊ะ คืนนี้พอจะสะดวกไหมจ๊ะ อืม ปัดขอยังไม่ตกลงนะคะ ขอปัดถามลูกดูก่อนค่ะ ไม่แน่ใจว่าจะต้องเข้าเวรดึกหรือเปล่า ได้จ้ะ ได้เรื่องยังไงก็โทรมาบอกพี่ด้วยนะ จ้า สวัสดีค่ะ แล้วจิตดีก็วางสายไป คืนนี้ เตรียมตัวไว้ด้วยล่ะ เมธาวินก็ได้แต่พยักหน้ารับนิ่งๆ ทำอะไรไม่ได้ จบตอนที่หนึ่งแล้วนะคะ ท่านผู้ฟังค่ะ เรื่องราวตอนต่อไปจะเป็นยังไง เมธาวิน จะยอมไปนัดดูตัว พร้อมกับแม่หรือเปล่า เรามาลุ้นกันต่อในคลิปหน้านะคะ สำหรับคลิปนี้แอดมินขอตัวลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ